คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมเราถึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน ทำไมบางครอบครัวเต็มไปด้วยความรัก ขณะที่บางบ้านกลับมีแต่ความทุกข์ ความขัดแย้งและน้ำตา ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับกฎแห่งกรรม ที่ผูกพันชีวิตมนุษย์ทุกคนเอาไว้อย่างลึกซึ้ง และคำตอบอยู่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด ทุกครอบครัว ทุกความสัมพันธ์ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฟ้าลิขิต แต่เกิดจากกรรมที่เคยทำร่วมกันมาในอดีตชาติ การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของกรรม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุและผล แม้แต่ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่สุดในชีวิตมนุษย์อย่างพ่อแม่ลูก ก็ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หากแต่เป็นผลแห่งกรรมที่แต่ละดวงจิตได้สั่งสม และผูกพันกันมาในอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ล้วนเป็นเชือกกรรมที่มัดเราไว้ให้ได้พบเจอกัน ได้อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน ได้รัก ได้ชัง ได้สุขได้ทุกข์ต่อกันและกันอีกครั้งหนึ่ง กรรมร่วมคือเหตุให้เกิดเป็นครอบครัวเดียวกัน พระพุทธศาสนาอธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า การเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันนั้นมิใช่เพียงการมารวมตัวกันของเลือดเนื้อ หากแต่เป็นการรวมตัวของวิบากกรรมที่เชื่อมโยงกันมาอย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับคัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติที่กล่าวว่า ผู้ที่ได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันย่อมต้องมีกรรมร่วมกันมา จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็แล้วแต่ แต่หากไม่เคยมีกรรมร่วมกันมาเลย ย่อมไม่มีทางได้อยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกัน ลองสังเกตดูในชีวิตจริง บางครอบครัวมีลูกที่เชื่อฟังว่านอนสอนง่าย มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือพ่อแม่ไม่เคยสร้างปัญหาใดๆ ขณะที่บางครอบครัวกลับมีลูกที่ดื้อรั้น ก้าวร้าวหยาบคายไม่เพียงไม่ช่วยเหลือพ่อแม่ แต่ยังทำร้ายจิตใจพ่อแม่ให้เจ็บช้ำ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่คือผลของกรรมที่แต่ละคนเคยกระทำไว้ในอดีตชาติ และได้หวนกลับมาส่งผลในปัจจุบันชาติ ประเภทของลูกที่เกิดมาด้วยเหตุแห่งกรรม ในคัมภีร์กล่าวถึงประเภทของลูกที่เกิดมาจากผลแห่งกรรมไว้4ประเภทหลัก ซึ่งเราสามารถพิจารณาและประยุกต์ใช้เพื่อเข้าใจความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อย่างลึกซึ้งดังนี้ 1. ลูกที่เกิดมาเพื่อแทนคุณ ลูกประเภทนี้คือผู้ที่เคยได้รับความช่วยเหลือความรัก หรือการอุปการะจากพ่อแม่ในอดีตชาติ เมื่อเวลาผ่านไปวิบากกรรมแห่งบุญที่สั่งสมร่วมกัน ได้ส่งผลให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกครั้ง และลูกที่เกิดมานี้ย่อมมีความรู้คุณ มีความกตัญญู มีความเมตตาอย่างแท้จริง เด็กที่เกิดมาในลักษณะนี้จะเป็นลูกที่เลี้ยงง่าย ว่านอนสอนง่าย ฉลาด มีน้ำใจ รักพ่อแม่และใส่ใจความรู้สึกของพ่อแม่อย่างลึกซึ้ง เมื่อเติบโตขึ้นก็จะคอยดูแลตอบแทนพระคุณบิดามารดาโดยสมัครใจ ไม่ได้ทำด้วยความจำยอมหรือเป็นหน้าที่ แต่ทำจากใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและความกตัญญูอย่างแท้จริง 2. ลูกที่เกิดมาเพื่อล้างแค้น ลูกประเภทนี้มักสร้างความทุกข์ให้กับพ่อแม่อย่างแสนสาหัส อาจด้วยวาจากิริยา หรือการกระทำต่างๆ ที่ทำร้ายจิตใจของพ่อแม่ จนทำให้ครอบครัวต้องล่มสลาย หรือพ่อแม่ต้องพบกับความเจ็บปวดตลอดชีวิต ลูกประเภทนี้อาจเคยได้รับการทำร้ายจากพ่อแม่ในอดีตชาติ เช่นถูกทอดทิ้ง ทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ หรือแม้แต่ฆ่ากันในชาติก่อน และเมื่อถึงเวลาที่วิบากกรรมมาส่งผลลูกก็จะกลับมาเกิดในครอบครัวเดิม เพื่อล้างแค้นด้วยการทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจในทุกรูปแบบ การล้างแค้นในชาตินี้มักมาในรูปของความดื้อรั้น เกเร เสพสิ่งเสพติด ใช้ความรุนแรง หรือถึงขั้นทำร้ายพ่อแม่ทั้งทางกายและใจ พ่อแม่ที่พบลูกเช่นนี้จำเป็นต้องเข้าใจว่านี่คือผลของกรรม และทางเดียวที่จะไม่ผูกกรรมใหม่คือให้อภัยและแผ่เมตตา 3. ลูกที่เกิดมาเพื่อทวงหนี้ ลูกในลักษณะนี้คือผู้ที่เคยให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่พ่อแม่ในอดีตชาติ เช่น ให้ยืมเงิน ให้ทรัพย์สินหรือเคยช่วยเหลือด้วยกำลังกายกำลังใจ แต่ไม่ได้รับการตอบแทนในอดีตชาติ วิบากกรรมจึงทำให้เขาได้กลับมาเกิดเป็นลูก เพื่อทวงคืนสิ่งที่เคยให้ ลูกที่มาในรูปแบบนี้มักเป็นลูกที่ไม่รักพ่อแม่อย่างแท้จริง แม้ภายนอกจะดูแลหรือเลี้ยงดู แต่ก็ทำเพียงเพราะใช้หนี้ไม่ใช่เพราะจิตใจกตัญญู บางคนอาจช่วยเหลือพ่อแม่บ้างในช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็หายไป บางคนถึงกับทำให้พ่อแม่เป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นหรือยิ่งลำบากมากขึ้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงคือมาทวงคืนเท่านั้น 4. ลูกที่เกิดมาเพื่อใช้หนี้ ลูกในกลุ่มนี้คือผู้ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่ในอดีตชาติ เช่น เคยได้รับเงินทองการอุปการะหรือการช่วยเหลือด้านชีวิตจิตใจ และไม่ได้ตอบแทนคืนวิบากกรรม จึงทำให้เขาได้มาเกิดเป็นลูกเพื่อใช้หนี้คืน ลูกประเภทนี้มักจะขยันขันแข็ง ทำงานหาเงินเพื่อนำมาดูแลพ่อแม่ แต่ไม่ได้มีความกตัญญูโดยแท้ หากแต่ทำหน้าที่เพราะเป็นเจ้าหนี้ในอดีตที่ต้องชดใช้ ในบางกรณีแม้ลูกจะเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดีในทางวัตถุ แต่กลับไร้ซึ่งความเคารพหรือความอบอุ่นในจิตใจ ต่อมาเราจะพาทุกท่านมาเรียนรู้บทเรียนจากกรรม จะได้เข้าใจเพื่อการปลดปล่อย เมื่อพิจารณาด้วยปัญญาเราจะพบว่า สถานภาพในครอบครัวไม่ใช่เพียงเรื่องของสายเลือด หากแต่คือเวทีแห่งกรรมที่มอบบทเรียนเฉพาะให้แต่ละคน ลูกบางคนคือครูของพ่อแม่ พ่อแม่บางคนคือบททดสอบของลูก ไม่มีความสัมพันธ์ใดในโลกที่เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ เมื่อมีลูกที่ดีเราควรสั่งสมบุญต่อไปเพื่อรักษาเขาไว้ให้นานที่สุด เมื่อมีลูกที่เลวร้าย เราไม่ควรตอบโต้ด้วยเวร แต่ควรตอบกลับด้วยเมตตา เพื่อยุติการผูกกรรมต่อกัน กรรมเปลี่ยนได้ด้วยใจที่เปลี่ยน บุญสามารถแปรเวรให้กลายเป็นมิตรแท้ หากเราพาเขาเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ใจของลูกอาจค่อยๆเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ด้วยการบังคับ แต่ด้วยแรงของกรรมดีที่ปลูกใหม่ เมื่อเรามองลูกที่เกิดมาจากเรา เรามักคิดว่าเขาเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น เป็นดั่งผ้าขาวบริสุทธิ์ที่รอให้เราลงสี แต่แท้จริงแล้วลูกแต่ละคนไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เริ่มต้นจากกรรมที่เขาและเราต่างเคยร่วมกันสร้างมา มีคำกล่าวที่ลึกซึ้งจากคัมภีร์กรรมเก่าว่า เจ้าเวรที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่อยู่ไกล แต่คือคนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด บางครั้งมาในรูปของคนที่เรารักที่สุดคือลูกของเราเอง ลูกไม่ใช่เพียงผลผลิตจากร่างกาย แต่คือผลกรรมที่จับเรามาผูกพันในรูปแบบสายใยครอบครัว หากเราไม่เข้าใจความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการมีลูก อาจแปรเปลี่ยนเป็นโซ่ตรวนที่ผูกจิตใจไปหลายภพหลายชาติ ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก ในสมัยพุทธกาล มีหญิงชื่อจิยะจมานาวิกาผู้ซึ่งถูกคนยุยงให้ใส่ร้ายพระพุทธเจ้า เธอแสดงตนเหมือนตั้งครรภ์แล้วกล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าทำให้เธอท้อง แต่ในที่สุดก็ถูกเปิดโปงว่าโกหก และจบชีวิตอย่างน่าเวทนา ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า จิยะจมานาวิกาเคยเป็นภรรยาของพระโพธิสัตว์ แต่เคยโกรธแค้นจนก่อกรรมกันไว้ ชาติต่อมาจึงได้เกิดมาเพื่อผูกกรรมทางอ้อม แม้ไม่ได้เป็นลูกโดยตรง แต่ก็สะท้อนความสัมพันธ์เชิงกรรมอย่างชัดเจน ลูกที่เป็นเจ้าเวรมักมีลักษณะ3แบบคือ 1. มาเพื่อทำลาย ไม่รักไม่เคารพพ่อแม่ นำพาความเสื่อมเสียและปัญหา 2. มาเพื่อชดใช้กรรมชั่วด้วยกัน เกิดมาแล้วต้องอยู่ในความทุกข์ร่วมกัน เช่นความยากจน การทะเลาะเบาะแว้งไม่หยุด 3. มาเพื่อเตือนสติ ลูกบางคนเป็นบทเรียนให้พ่อแม่ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง เช่นเลิกอบายมุขหรือหันมาปฏิบัติธรรม หากเราไม่ยอมเรียนรู้จากเจ้าเวรที่เกิดมาในคราบลูก เขาจะกลับมาอีก ในรูปแบบใหม่ชื่อใหม่ แต่ด้วยใจเดิม เมื่อเข้าใจว่าการเป็นพ่อแม่ลูกกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมที่ลิขิตให้มาพบกัน ทั้งเพื่อทดแทนบุญคุณ ทวงหนี้ใช้หนี้หรือล้างแค้น คำถามต่อมาคือ เราจะอยู่กับกรรมอย่างไร และจะเปลี่ยนพันธนาการแห่งเวรกรรมให้กลายเป็นสายใยแห่งเมตตาได้หรือไม่ คำตอบคือได้และคำตอบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ปลอบใจ แต่คือความจริงแท้ในพุทธศาสนา เพราะกรรมมิได้ตายตัว หากแต่เปลี่ยนแปลงได้ด้วยกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบัน วิธีเปลี่ยนเจ้าเวรในร่างลูกให้กลายเป็นมิตรแท้ 1. เข้าใจกรรมโดยไม่กล่าวโทษ สิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดกล่าวโทษลูก หยุดตั้งคำถามว่าทำไมลูกเราไม่ดีเหมือนคนอื่น แต่เปลี่ยนมามองว่าลูกของเรากำลังแบกภารกรรมร่วมกับเราอยู่ หากเราแบกกรรมร่วมกันมาจริงๆ สิ่งที่พึงกระทำคือให้อภัยไม่เพิ่มกรรม ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ 2. สร้างกรรมใหม่ที่ดีร่วมกัน แม้ในอดีตจะมีกรรมร้ายร่วมกัน แต่ในปัจจุบันเรายังสามารถสร้างกรรมดีร่วมกันใหม่ได้ เช่น การพาลูกไปวัดทำบุญฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกัน แม้ลูกจะไม่เต็มใจ แต่หากเราทำอย่างอ่อนโยนสม่ำเสมอและมีเมตตา ลูกจะค่อยๆซึมซับจากต้นแบบของพ่อแม่ กรรมใหม่ที่สร้างร่วมกันด้วยกุศลเจตนาจะมีพลังมากกว่ากรรมเก่า เหมือนหยดน้ำใสสะอาดที่ค่อยๆเจือจางน้ำขุ่นในภาชนะ 3. ให้อภัยอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยการให้อภัย ลูกบางคนอาจทำให้เราเจ็บปวด พูดจาทำร้าย ทำลายชื่อเสียง หรือแม้แต่ทอดทิ้งเราโดยไม่ใยดี แต่อย่าลืมว่านั่นคือผลกรรมของเราที่เคยทำไว้ในอดีตเช่นกัน เมื่อให้อภัยจากใจจริงแม้ลูกจะยังไม่เปลี่ยนแปลงในวันนี้ แต่กระแสกรรมที่แรงกล้าในอดีตจะค่อยๆคลี่คลายลง และอาจนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในวันหนึ่งข้างหน้า 4. เปลี่ยนพลังทุกข์ให้เป็นพลังธรรม ลูกบางคนทำให้พ่อแม่ทุกข์แทบขาดใจ แต่ความทุกข์นี้เองสามารถกลายเป็นพลังในการภาวนา พ่อแม่หลายคนเริ่มต้นปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเพราะลูก แล้วทำให้ใจสงบเห็นธรรม และหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความคาดหวัง การมีลูกที่เป็นเจ้าเวรอาจไม่ใช่คำสาป แต่เป็นโอกาสแห่งการตื่นรู้ เช่นเดียวกับพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ เพราะได้พบกับความทุกข์สามัญของชีวิต ตัวอย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตจริง ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนามีตัวอย่างของพ่อแม่ที่เคยมีลูกเลวร้าย แต่สามารถเปลี่ยนเขาได้ด้วยความรักและเมตตา เช่น องคุลีมานโจรฆ่าคนพันศพ ผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะพบกับพระพุทธเจ้า และในภายหลังก็เป็นพระอรหันต์ พระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งในอดีตเคยเป็นนักเลงหัวไม้ แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในพระสาวกเอกของพระพุทธเจ้า เพราะพ่อแม่ในชาติก่อนสั่งสมบุญร่วมกับเขาไว้มาก แม้แต่ลูกที่เหมือนจะไม่มีทางกลับใจก็สามารถเปลี่ยนได้ หากพบแสงสว่างแห่งธรรม และได้รับพลังเมตตาจากคนใกล้ชิด และสิ่งที่เราอยากจะพาทุกท่านไปเรียนรู้อีกข้อคือ สัจธรรมแห่งกรรมในครอบครัว สิ่งที่เราควรยอมรับและปล่อยวาง หากเรามองชีวิตผ่านสายตาของธรรมะ จะเห็นความจริงประการหนึ่งที่ยากจะยอมรับ แต่เป็นแก่นแท้แห่งการหลุดพ้นคือไม่มีใครเป็นของเรา แม้แต่ลูกที่เราคลอดออกมาเลี้ยงดูด้วยมือ แม้แต่พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรา สายใยแห่งความเป็นครอบครัวนั้น แม้จะดูแน่นแฟ้นเพียงใดในทางโลก แต่ในทางธรรมล้วนเป็นเพียงผลแห่งกรรมชั่วคราว ที่นำพาให้จิตของแต่ละคนได้มาพบกันชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายกันไปตามทางของตน แต่มนุษย์ส่วนมากมักยึดมั่นว่า ลูกของเรา พ่อแม่ของเรา ครอบครัวของเรา จึงเกิดความรักที่ผูกพันแบบมีเงื่อนไข มีความคาดหวัง มีความกลัวการสูญเสีย และเมื่อสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามใจ ความทุกข์จึงบังเกิดอย่างมหาศาล พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เช่นกัน แม้จะรักกันมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดไป แม้จะผูกพันแค่ไหน ก็ไม่อาจยึดเหนี่ยวใครไว้ได้ตลอด แม้จะสั่งสมกรรมดีร่วมกันมากมาย ก็ยังมีวันต้องจากกันด้วยเหตุแห่งความตาย หรือแม้แต่ด้วยเงื่อนไขของกรรม พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของลูก พ่อแม่มักคิดว่าลูกเป็นของเรา เราจึงบังคับ ควบคุม ดุด่าคาดหวัง อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่แท้จริงแล้วลูกคือดวงจิตหนึ่งที่มีกรรมของตนเอง มีเส้นทางของตนเอง พ่อแม่เพียงแค่มีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของลูก เราเป็นเพียงผู้ที่ได้ร่วมสร้างกรรมกับเขา และมีโอกาสได้ชดใช้ หรือรับผลจากกรรมที่เคยร่วมกันมา และลูกไม่ใช่เครื่องมือทดแทนความฝันของพ่อแม่ เช่นเดียวกันลูกบางคนแบกรับความคาดหวังของพ่อแม่ไว้มากเกินไป พ่อแม่อยากให้เป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นผู้มีชื่อเสียง จึงบังคับลูกให้เดินทางตามที่ตนเองหวัง โดยไม่ดูว่าจริตและกรรมของลูกนั้นเป็นอย่างไร หากเข้าใจหลักกรรม จะรู้ว่าลูกบางคนมาเกิดเพื่อชดใช้หนี้ บางคนมาเพื่อสร้างเวร และบางคนมาเพื่อให้เรารู้จักปล่อยวาง ดังนั้นการที่ลูกไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่คือธรรมดาของกรรม ความผูกพันควรเป็นสะพานไม่ใช่พันธนาการ การเป็นพ่อแม่ลูกกันควรเป็นสะพานเชื่อมโยงให้ต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ไม่ใช่พันธนาการที่ผูกกันไว้ด้วยความยึดติด ถ้าลูกดีจงมีเมตตาและส่งเสริมเขาให้เติบโต ถ้าลูกร้ายจงให้อภัยและเฝ้าสังเกตใจของตนเองว่าเรายังยึดอยู่หรือไม่ เราอาจช่วยลูกได้เพียงบางส่วน แต่เราเปลี่ยนใจลูกไม่ได้ หากเขายังไม่เปลี่ยนตนเอง เราควรปล่อยวางแต่ไม่ใช่ทอดทิ้ง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทอดทิ้งหน้าที่ แต่ทรงสอนให้เราทำหน้าที่โดยไม่ยึดติด หน้าที่ของพ่อแม่คือให้ชีวิต ให้ความรัก ให้คำแนะนำ ให้แนวทาง หน้าที่ของลูกคือเคารพ กตัญญู และพัฒนาตนให้ดี แต่เมื่อเราทำหน้าที่แล้วต้องรู้จักปล่อยวาง ไม่เอาผลลัพธ์มาเป็นเงื่อนไขของความสุข เช่น ลูกต้องดีฉันถึงจะมีความสุข หรือพ่อแม่ต้องเข้าใจฉันฉันถึงจะรักเขา และในที่สุดสิ่งที่คลี่คลายเงื่อนแห่งกรรมได้ ไม่ใช่เพียงการทำบุญภายนอก แต่คือปัญญาในการมองเห็นสัจธรรม และเมตตาในหัวใจที่ให้อภัยโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน หากเรายังยึดมั่นว่าชีวิตนี้มีของของเราอยู่ เราจะทุกข์แม้กับสิ่งที่ควรให้ความสุข หากเรายอมรับว่าทุกอย่างคือของชั่วคราวที่เราได้รับโอกาสให้ดูแล เราจะเบาสบายแม้ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยปัญหา และมาถึงบทสรุปส่งท้าย หลังจากเราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของกรรม ความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูก การแทนคุณ การทวงหนี้และล้างแค้น เราได้เรียนรู้ว่าเบื้องหลังของชีวิตทุกความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้น ล้วนเป็นผลสืบเนื่องจากกรรมในอดีตทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องฟ้าลิขิต แต่เป็นเราผู้ลิขิตด้วยกรรมที่เราสร้างไว้เองทั้งสิ้น การเข้าใจเรื่องกรรมไม่ใช่เพื่อให้เราท้อแท้ แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ว่า ทุกปัญหาในครอบครัว คือบทเรียนของชีวิต ทุกความทุกข์ที่เจอ คือกระจกสะท้อนใจเราเอง และทุกคนที่เราอยู่ร่วมกันในครอบครัวนี้ ล้วนมีบางสิ่งที่ต้องเรียนรู้และชำระร่วมกัน จงอย่าลืมว่าการเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันในชาตินี้ คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการชำระกรรม ปลดพันธะและฝึกจิต เพื่อให้ดวงจิตของเราได้ก้าวสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ ใครที่เข้าใจธรรมย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นในพ่อแม่ลูก หรือความคาดหวังใดๆ แต่จะใช้ทุกความสัมพันธ์เป็นสะพานเดินข้ามความทุกข์ สู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง สาธุ